Freezing อยู่ตอนนี้ออกมาแล้ว สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีขายไอเทม จากเกม Morning Moon Village ซึ่งเมื่อวานนี้ผมได้ขายไอเทมไปหนึ่งไอเทมได้เงินเป็น ตีเป็นเงินบาทประมาณ สี่สิบ บาทครับ และอื่นๆอีกหลายไอเทม ก็รวมแล้วก็ประมาณเมื่อวานได้ วันเดียวก็ประมาณ ห้าสิบ บาท ผมเพิ่งเล่นเกมนี้ได้ประมาณ สัก สี่ห้า วัน ก็อันนี้เป็นเกมของ Bitkub นะครับ ที่ทำ bitkub next แล้วก็ ผมก็ยังกำลังอยู่ในหน้าของ megaland dot io ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ขายเหรียญ NFTs หรือเหรียญที่ได้จากเกมนะครับดิจิตอลทั้งหลาย ในนี้ก็จะมีอยู่หลายเกมนะครับ ทีนี้เราก็ย้อนกลับไปดูว่าเหรียญเดิมเราเป็นยังไงนะครับ ของ bitkub next เหรียญเดิมเนี่ย ถ้าเป็นหน้าแรกก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ ผมก็มีอยู่ตอนนี้ Bitkub Coin ก็จะมี ศูนย์จุดห้า อันนี้ผมก็ไปซื้อนะครับ เอาของในป่าที่ที่อยู่ใน ในเกม Morning Moon Village ไปขายนะครับ Morning Moon Village <laughs> พูดลิ้นพันกัน Morning Moon Village เราก็ได้นะครับไอเทมประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกค้อนเคียวต่างๆเนี่ยผมก็ได้จากการที่ไปซื้อมานะครับ ไปซื้อเราไม่ได้เอาเงินบาทไปซื้อนะครับ เราเอาเงินนี่แหละที่เราได้จากลองทดลองเล่นเกมได้ สองสาม วันเนี่ย เอาไป ซื้อแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญตอนจริงตอนแรกอะผมไม่มีเหรียญนี้นะ เหรียญ Bitcoin ครับก็เทียบได้เหรียญกับเหรียญครับในใน Bitkub นะครับ ที่เป็นเว็บไซต์ขาย ซื้อขายเหรียญดิจิตอลนะครับ หรือเหรียญ Bitcoin เนี่ย ศูนย์จุดห้า Bitcoin ครับ ศูนย์จุดห้า ก็ประมาณ ตอนนี้ครับหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาท ครึ่งครับก็ประมาณ สามสิบห้า บาท จริงๆ ตอนแรกผมขึ้นไปถึง ศูนย์จุดเจ็ด ก็ประมาณ สี่ห้าสิบ บาทแล้ว แต่ว่าเราก็เอาไปซื้อไอเทมอื่นที่อยู่ในนี่ครับที่จะบอก ทุกท่านสามารถมีรายได้พิเศษได้นะครับ มันไม่แล้วมันไม่ใช่เรื่องเกินเกินเกินจริงนะฮะ เพราะว่ามันสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาทมาได้นะครับ เนี่ยไอเทมผมได้ได้จากเกมนะก็เล่นเป็นงานอดิเรกนะ เนี่ย สมมุติเราวิธีการจะขายใช่ไหม อันนี้สาธยายมาตั้งนานนะสงสัยหลายท่านปิดคลิปไปละ <laughs> คนที่อยู่ท้ายๆก็จะได้เปรียบ เพราะว่าจะได้รู้ว่าเนี่ยสมมุติเราจะขาย ขวานตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็กดขายเนี่ยเขาบอกขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์ห้า kkub เราเลือกได้จะขายเป็น kkub สกุลเงิน หรือเป็นสกุล lumi ที่อยู่ในเกม หรือเป็น kusdt มันก็ล้อมาจากเหรียญ kusdt ใน Bitkub นะครับ เค บี ที ซี ก็มาจากเหรียญ Bitcoin อ่ะในใน Bitkub นั่นเอง หรือในแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันอื่นก็เหมือนกัน ทีนี้ผมนิยมขายเป็น K K ครับ รู้สึกจะขายง่ายกว่า ศูนย์จุดห้า ผมก็ขายสักอ่ะผมเก็งกำไรเนี่ยไม่รู้จะใครจะซื้อป่ะผมตกลงผมจะขาย ศูนย์จุดสองอ่ะสมมติผมขาย ศูนย์จุดสอง นะ อ่ะสมมติผมขายไป ศูนย์จุดสอง ผมก็กด sell ใช่ไหม พอผม NFT เขาบอก freeze อยู่ อ๋อ แสดงว่าตอนนี้สงสัย สงสัยมีคนเล่นอยู่ใน Account ผมน่าจะเป็นลูกชาย <laughs> เลยต้องรอก่อน โอเค อย่างนี้ แต่ถ้าเกิดมันได้แล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นอีก อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวทำให้ดูทีหลัง นี่นะครับ ก็เราก็ออกมาแล้วทีนี้เราก็กดขายเลยละทีนี้ sell แล้วเขาก็จะบอกถามว่ายืนยันไหม เราก็กดยืนยัน แล้วเราก็ใส่รหัสเราเข้าไป หลังจากเรากดขายแล้วจะขึ้นหน้าจอว่า success คือสำเร็จ เราก็ไปลองไปดูที่ว่า นี่บล็อกเชนที่เขาลิงก์กันมันเป็นยังไง เห็นไหม transaction fee ค่าธรรมเนียมการซื้อขาย แล้วตัวนี้ก็จะไปอยู่ใน on sale ของเรานี่ on sale นี้มันมีบางตัว ครับ สักครู่ลูก มันมีบางตัว มันมีบางตัวที่ผมขายไปแล้วนี่ เห็นไหม sold out เนี่ย นี่ขายไปแล้ว โอเค ลูกเรียกแล้ว ไปก่อนครับ สวัสดีครับ แห้งเหรอครับ แห้งเล่นจนแห้งแล้วครับ